สวัสดีจ้า เด็กๆ ป้า สวยๆ ยามค่ำคืน แม่จะไปนอนแล้วมาให้อาหาร อุ๊ยอุ๊ยนั่นใครน่ะ ดำดำอยู่ตรงใบไม้น่ะ อุ๊ยอุ๊ย นี่พวกหนูอย่าเพิ่งมากวนแม่นะ แม่ขอชมเขาก่อน เพราะจะไม่ค่อยเห็นเขา นี่เห็นปะแสดงถึงความ นั่นไปแล้ว ด้วยความดำมืดของเพิ่น <laughs> หาดูยากมากไปซะแล้ว แอบไปที่ดำๆนะจ๊ะพี่น้อง คือ โอ้ยมูเจ้าเนาะดูสิ ชอบชอบโชว์โตจ้าพวกนี้ นะนะชอบโชว์โต โอเค โอเค เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้กินเนาะ เอาอาหารให้กิน เดี๋ยวสิไปนอนแล้วจ้ะ สิมา say good night กันแล้วนะคะ อ้าว ได้อาหารแล้ว ได้อาหารแล้ว กินอาหารซะ เป็นดินเนอร์ของพวกเธอ ก่อนนอนก็ต้องให้อาหารพี่น้อง นะ ตื่นเช้ามามาส่งกาแฟก็ต้องมาให้อาหารเช้าเด็กๆจ้ะ รักเธอมาก อืม ดีนะบ่แม่นหมาแม่นแมวสิได้จูงย่างอะจ้ะ นี่เป็นแค่ปลา ปลา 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 นะคะก็ฮักคือเก่าพี่น้อง กอดจูบไม่ได้แต่ก็รักจ้ะ รักพวกเขามาก เวลาเขามาใกล้ๆเขาสิไหว้ ทุรนทุรายคล้ายๆกับดีใจว่าเขามาหาเขาน่ะแม่พี่น้อง แค่เปิดประตูออกมาเขาก็ เฮ็ดกิริยาให้เห็นแล้วว่าเขาดีใจ ตื่นเต้นจั่งซี้นะคะ มื้อนี้แม่อารมณ์บ่ดีโทรศัพท์แม่เสียไปหนึ่งเครื่องแล้ว จักเป็นหยัง ใหม่ก็เสียเก่าก็เสีย เอามาจ่มให้ปลาฟังจ้ะ จะมาจ่มให้ปลาฟัง เขาบ่รับรู้ดอก แต่ก็ระบาย ขอระบายนิดนึง ขอระบายนิดนึง นะคะ ผู้เจ้าบ่รู้หูฮ้อนหูหนาวดอก นะคะ โทรศัพท์เครื่องนั้นดีด้วยวิโน่ อยู่ในหันมีคลิปสำคัญสำคัญหลายคลิปนะอืมอืมอืมนี่คือบรรยากาศใต้ทะเลเนาะ สมมติว่า สมมติว่านี่คือทะเล ทะเล ทะเลสวยงาม มีปลาซิวนะพี่น้องเห็นว่าปลาซิว ปลาซิวเรืองแสง โทรศัพท์เครื่องนี้บ่ดีเด้พี่น้อง อายุประมาณสามปีสี่ปี น้ำบ่ซ้ำยังตกสวมนะคะ ตกไม่ได้สวมพี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้ใส่อีกต่อไปแล้ว เอาไปเอามากลับมาได้ใส่คือเก่า โอ้ดีใจแฮงนะคะ แต่ก็บ่มีคุณภาพคือเก่าแล้ว ซื้อมาใหม่ก็บ่ดีเท่าอันเก่า นั่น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 มีหยอกกันอีก มีหยอกกันอีก อ่ะนั่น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  <laughs> นี่คือความน่าฮักของเขานะพี่น้อง มีการแกล้งกัน มีหยอกกันนะจ๊ะ นี่นี่นี่ เอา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  สมกับไก่กับหมาหน่อยแมวหน่อยล่ะพี่น้อง เป็นตาฮักค่ะ เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก อืม เบิ่งก็เป็นตาฮักให้เออ เออ แต่เพิ่นดำนี่เพิ่นสิบ่ยุ่งนำไผนะคะ เพิ่นดำนี่สิแมนแมนป้าเดาเอาว่าแล้วเขาเราต้องเป็นตัวผู้แม่นายเป็นปลาตัวผู้นะตัวดำนี่นะ เพิ่นสิบ่ยุ่งบ่หยอกบ่กวนไผนะคะ เนี่ยไอ้ดำเนี่ยไอ้ดำรอสุดเลยจ้ะ น้องเพชรกล้าของป้า แต่สาวเนี่ยสองสาวเนี่ยมันแกล้งกันดีจ้ะ นั่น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 เห็นว่าว่าวแล้วก็ตามไป หยอกกันไป หยอกกันไป <laughs> เออนิสัยผู้หญิงเหรอจ๊ะ นั่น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 แฮงว่าวแฮงหยอกได้เพิ่นน่ะ โชว์ได้เพิ่นน่ะเฮ้ยโชว์ใส่กล่องเลยได้พี่น้องแฮงว่าวแฮงหยอกมันเถอะอืมเป็นอย่างแก้ว่าตัวเมียแม่นบ่ค่ะ เขาอ้วนกลมปล็อกเลยทั้งทั้งทั้งคู่เลยจ้ะ ตัวผู้เพิ่นสิเลี้ยวๆบ่ค่อยอ้วนปานใด แต่สามตัวนี่แล้วพี่น้องกินเก่งเก่งค่ะ กินคือไก่เลยพี่น้อง เคี่ยกินนุบนับนุบนับนุบนับเลยมันเถอะ เอ๊ะ คลิปนี้ป้าคือเว้าหลายแท้ สงสัยอยากระบายเนาะอืม เอาเถอะ สิไปนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ดึกดื่นแล้ว แต่นอนบ่หลับ เป็นหยังวะตี ป้าปวดกระดูกอะพี่น้อง ป้าเป็นโรคเกาต์โรคเกาต์โรคอีหยังบ้านเฮาเอิ้นกระดูกผุอะจ้ะ ทรมานขนาดเลย ปวดนั่งก็ปวดนอนก็ปวด ยืนก็ปวด โอ้ยหนอ หนอทรมานหาย นี่ไอ้ดำ อ่ะอ่ะอ่ะมาหยอกกันมาหยอกกันให้แม่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ จ้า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  <laughs> เบิ่งแน่หยอกกันหัวสุกหัวสดโอ้ย เอาเอาเอา จัดไป ขี่มึนให้ อย่าเด้ออย่าเด้อนั่นนั่นนั่น นั่น